เราก็จะตาม กินไปดูแล้วนะ คือตอนนี้พี่
มันคืออะไรเกด
คนนี้ไม่รู้ว่าคนเหมือนลิงขอ
คนเหรอ
เหมือนไม่ได้อาบน้ำมาอะไรวันอะ
คนเหรอ
ใช่
คนใช่คน
ลองเอาน้ำให้เขากินดูไหม
อืมอ่ะ
เพื่อจะดีขึ้น
ไม่หิวน้ำอ่ะ
ตัวเหม็นนะเหมือนไม่ได้อาบน้ำมาหลายวัน
ตัวเหม็นมากเลยล่ะ
โอเคอะ กินน้ำเปล่า
นี่อาจจะเป็นบททดสอบเราก็ได้
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะครับวันนี้อยู่กับผม PEE ชมป่านะพี่ๆนี่ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะกินนะ
ใช่ครับ
พวกเราเนี่ยก็ยังไม่ได้ออกจากป่าเลยนะพี่ๆเพราะเพิ่งเจอ ไอตัวที่ท่านฤาษีเนี่ยได้เกริ่นก่อนนะ ว่าเราจะเจอ สิ่งที่อันตรายนะพี่ๆนี่ก็เราเพิ่งเจออย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ก็เจออย่างแรกนะก็ยังถือว่าโชคดีที่ว่าเราทุกๆคนไม่มีร่องรอยบาดแผลอะไรนะ
ใช่ ไม่เป็นอะไรด้วยนะพี่ๆ
ก็พี่ๆต่อจากนี้ผมไม่สามารถบอกได้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะเพราะว่า
ใช่
ท่านแค่ตักเตือนเราไว้ว่าให้ระวังตัวไว้อย่างเดียวนะ ซึ่งผมคาดว่า พวกผมทั้ง4คนอาจจะใช้เวลาในการอยู่ที่นี้เป็นเวลาอีกหลายวันนะพี่ๆ ซึ่ง พวกผมนี่ก็ไม่มีเสบียงมากพอที่จะอยู่หลายวันเลยเราอาจจะต้องหาของป่ากินนะเพื่อการดำรงชีวิตรอดใน อีกหลายวันต่อจากนี้นะ ก็ท่านฤาษีก็ไม่ได้มากับเรานะท่านอยู่ตรงกระต๊อบตอนแรกอะซึ่งก่อนจะเดินมาเนี่ยท่านได้แยกทางกับเรานะเนื่องจากว่าท่านต้องไปบำเพ็ญศีลท่านก็เดินแยกไปทาง ถ้ำฤาษีของท่านนะแล้วก็ พวกผมก็เดินแยกมาทีนี้ได้นำน้องมานะ ซึ่งพวกผมจะต้องดูแลน้องให้ดีนะก็จะต้องหาเสบียงอาหารให้ครบให้ กินให้น้องกินอิ่มอ่ะเพื่อว่าน้องจะได้มีแรงในการเดินเพราะว่าก็ยังเด็กอยู่นะ ซึ่งไม่ได้ตัว ใหญ่แบบพวกเราพี่ๆก็พี่ๆโอเคครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราจะรีบเดินทางนะเพราะว่าอีกหลายวันเลยกว่าจะถึง
ใช่ครับแต่ก่อนจะไปเนี่ยอย่าลืมพี่ๆเนี่ยฝากเป็นกำลังใจให้พวกผมทุกคนเลยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ทุกคนเลยส่วนคนที่ยังไม่ได้ติดตามน่ะ ฝากพี่ๆเนี่ยกดติดตามให้พวกผมทุกคนด้วยนะครับ ไปกันเลยครับ ไป
มาม่าเออชวนนะมาม่าเออเยอะ
ตอนนี้ก็พวกผมก็ได้ เริ่มเดินทางกันแล้วทุกคนนะ
ใช่
พวกเราเนี่ยก็ออกเดินทางไปส่ง
เราจะมานั่งพักไม่ได้ใช่ไหม นี่ก็เป็นช่วง4
เด็ก
โมงเย็นแล้วนะเราต้องรีบเดินทางนะ
นะ
ไม่งั้นเนี่ย
มันจะมืดก่อน
ใช่
ถ้ามืดเนี่ยจะอันตรายนะ
มืดเนี่ยป่าแห่งนี้จะอันตรายมากๆเลยนะ
ใช่เพราะว่าท่านฤาษีเนี่ยก็ได้บอกว่าสิ่งที่จะเกิดกับเราเนี่ยมี หลายอย่างเลยนะ
พอเส้นเนี่ยตอนมืดเราก็ยังไม่เคยมากันนะ
ใช่
มันเป็นป่าอาถรรพ์เลยนะพี่ ตึงตึงตึง
อย่ารับอยู่ เออ
อันนี้รอยไก่ป่าหรือเปล่าอ่ะ
ไม่แน่ใจ
นี่นะพี่ ถ้าเป็นรอยไก่ป่าก็คงดีนะพี่ โอ้ยหินนั้นแม่งตั้งโคตรเท่อะ
ไหน
นู่นไง
เออตั้งมันอย่างกับ
ยังกับ
หลุมศพเลย
ยังกับว่ายอะไรไปดูไหม
ไปดูไป
ไปตั้งแม่งเท่จัดพี่ เหมือนกับ เหมือนคล้ายๆแบบหินแท่นพระศิวะยังไงก็ไม่แน่ใจเหมือนนะเหมือนที่ผู้ผมเคยเห็นผ่านๆมานะ เหมือนโคตรเหมือนอะ เฟี้ยวจัดเลยนะพี่ๆดู
มันแค่นี้
อ๋อ ดูแบบนี้เป็นแผ่นเลยนะพี่ๆแต่ดูแนวตั้งนี่ มันจะเหมือนเป็นแท่งๆนะ
ถ้าแบบก้อนแบบกลมๆเนี่ยจะแบบเท่เลยนะแต่อันนี้มันแบนไปหน่อย
ไป เราว่ารีบเดินกันดีกว่า
ไป
เยอะ
ลงไปทางนี้ลงไปทางนี้ปะ
เรา จะมัวสนใจอะไรแบบนี้ไม่ได้ละไป Let's go เลย อันนี้ที่
ไปทางนี้ดีกว่า อุ้ย
ไปทางนู้นไป
โล่งเลย โอเค นี่ก็มีการเตะหัวเห็นเมานะ
ตอนนี้เรายังไม่ออกจาก ที่โล่งเลยนะ ยังไม่เจอที่โล่งเลยพี่
ก็เราขึ้นเขามา 2-3 ลูกแล้วนะพี่ๆอันนี้ก็คือทางลงแล้วนะ โอ้ย ก็ทางอาจจะลำบากหน่อยนะพี่
รถจัดตรงนี้ ไม่เอาทางลงเยอะๆ
ทางเนี่ยก็จะลกเป็นพิเศษเลยนะพี่ อันนี้นะผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นรอยอะไร อาจจะเป็นรอย
ทางนี้นะ
อะไรบางอย่างนะพี่ๆ
ก็ไม่ได้ส่งเสียงดังมาก
ก้อนนี้เลยนะ
เพราะว่า
คาดการณ์อ่ะถ้าไม่เป็นไก่ป่าก็
เราจะไม่ค่อย
เป็นสัตว์ที่แบบ หากิน อะไรสักอย่างนะพี่ๆแล้วก็ช่วงนี้เห็ดโคนจะออกนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เห็ดโคนหรือเปล่าแล้วก็ไก่มาจิกหรือว่าหมูป่ามาคุยนะ เพื่อนก็ลงไปละผมก็ขอลงตามไปเลยแล้วกัน เราจะได้ยินเสียงน้ำแล้วนะพี่ๆ ถ้าพี่ๆฟังดีๆเนี่ยเสียงน้ำเนี่ย คือได้ยินชัดมากนะ ก็ทางก็ทุลักทุเลมากนะ ก็ผมอาจจะถือกล้องไม่ค่อยนิ่งนะพี่ๆ
ถูกทางวันนี้ก็ เรา ตามแม่น้ำลงไปดีกว่า
มันน่าจะเริ่มลงแล้ว
น่าจะได้ยินเสียงแม่น้ำอยู่นะ
อุ้ย แล้วคือตอนนี้ช่วงหน่อไม้เลยนะพี่ๆแมลงเนี่ยจะเยอะเป็นพิเศษนะ
รู้สึกหล่อเลย เนี่ย
มีข้าวเก่าอยู่ด้วย
หน่อไม้ก็จะออก ทางเนี่ยคือแบบเราต้องมุดนะ
มีเสียงเสื้อผ้าอย่าไปสนใจปิดรีบไปวะ ไม่ดี ข้าวเนี่ย ตอนนี้เป้าหมายของเราคือ ต้องเดินทางถึงก่อนพระอาทิตย์ตกนะ
ใช่ใช่ เบอร์อ่ะ เราก็เดินทางกันมา ไกลพอสมควรแล้วนะพี่ๆ
ทุกคนนี้
ไป
ออกมาครับ
ออกมาแล้วนะ อุ้ย พี่เจเห็นไม้ไผ่นะ เห็นไม้ไผ่นะพี่ๆเห็นนะกินได้นะครับ มันเป็นเห็ดไผ่หวานนะ แบบมันจะออกหวานๆนะเราจะผัดน้ำมันกินนะ แต่ว่ามันมีดอกเดียวนะพี่ๆผมก็ยังไม่เก็บเพราะทุกคนก็ยังไม่ค่อยหิวเลย
ไปเก็บให้เลย
เอ้ย หมวกเพื่อน
ที่เดินไปเดียว
ก็
ไม่หรอก
จะไปต่อ
อ๋อตอนนี้กิจก็น่าจะไปทำอะไรบางอย่างที่ ไหนป่านะจะอุจจาระเหมือนทีนั่นแหละนะ
ธุระส่วนตัวนั่นแหละพี่
ตัวส่วนตัวนะทุกคน ตอนนี้เราก็ทำได้แค่รอนะแล้วก็เดินทางต่อ
ใช่ โอ้ย
ไม่รู้ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่นะเราก็ มีหน้าที่แค่รอนะ
เมื่อความรักนะพี่
รอมันยุงก็เยอะเหมือนกันนะพี่นะ
ใช่ ก็คือตอนนี้นะพี่ๆเราก็เนี่ยก็นั่งรอกัน3 คนแล้วก็
ยุงก็เยอะมาก
น้องอีกคนหนึ่งนะพี่ๆ ก็รอกิจ
ก็เป็นไอตัวเล็กนะ
อะไรนะชื่อเหมยจูเหรอ
เหมยจูใช่ชื่อเหมยจู
ยุงก็เยอะมากๆเลย
เสียงอะไรแปลกๆฮะ
กิจทำอะไรก็ไม่รู้นะพี่ๆเสียงตึกตึกตึก ก็คือตอนนี้นี่เหนียว ตัวเหนียวไปหมดแล้วนะพี่ๆถ้าเจอน้ำนี่ก็อยากจะ ล้างหน้าล้างตาอาบน้ำสักหน่อยนะ
ตอนนี้เพลียมากๆนะเดินทางมาทั้งวันแล้ว ต้องหาของว่านเนี่ยเติมพลังแล้วนะ
ใช่
เดินเติมน้ำตาลในเลือดหน่อยนะ
ทำให้สมองกระปี้กระเป๋านะพี่ๆน้ำตาลอ่ะ แต่กินเยอะก็ไม่ดีนะครับ ก็ ยุงก็เยอะมากนะพี่ๆยากันยุง
ง่วงนอนมากๆเลย
ยากันยุงนี่เอาไม่อยู่เลยนะครับ
กินอะไรกันมาวะ
กิจก็ไปได้สักพักหนึ่งละ10 นาที20 นาทีแล้วแหละ ลองเรียกกิจดูไหม
เป็นยังไงบ้างกิจ กิจ
กิจ กิจ เสร็จยัง ขี้เหรอ อ๋อโอเค กิจยัง
ทำอะไร
ขี้อุจจาระไม่เสร็จนะพี่
ดีนะที่ป่าแห่งนี้ไม่มีเสือสมิงนะทุกคนนะ
เฮ้ย
ถ้ามีเนี่ยก็เราก็แย่เอาได้นะ
พี่ๆดู
ดูเหมือนมันสี่ขาที่ท่านฤาษีจะบอกเนี่ย
เป็นเห็ดนะพี่ๆ
อันตรายน้อยกว่าเสือสมิงด้วยซ้ำนะทุกคน
เห็ดนี้เนี่ยสามารถกินได้นะ
อุ้ย พี่ไปเก็บเห็ดมาครับทุกคน
เห็ดเนี่ยสามารถรับประทานได้นะ
เห็ดนี้สามารถรับประทานได้นะครับเมื่อมันสุก มานะกินมานะ หมดไซหมดพุงแล้วมั้ง
พยายามของขายไม่รู้ว่าข้างล่าง
ยาม
ลองไปดูว่า
อ่ะไปที่ไป
เห็นแล้วจะเป็นอะไรที่เขาทำ
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยพี่ๆว่ากิจเจอเนี่ยเราก็จะเดินทางไปที่ กิจออกมาทางเมื่อกี้เลยนะ กิจก็ เจออะไร
รู้เจ้า
บางอย่างนะ
ไม่รู้อ่ะ
ทางไหน
ลงไปที่ได้ตรงนี้
จะไม่เหม็นอึใช่ไหม
ไม่เหม็นเดี๋ยวนี้ไปข้างล่างนู่นเลย
ฟังดีเลยนะ
อ๋อ
ใช่ครับ
โอ้ย
น่าจะอยู่แถวนี้เลยเจ๊
น่าจะมาไหวนะ
โอ้ย
ไม่ไป
เจ็บตีนมาก
มันมีย่ามของเขาเจ๊
เออ
อ๋อนั่นไง
ว่ามีเจ้าของปะ คืออะไรวะเจ๊ มาดูดิ เมื่อเราจะเจอยามเอ้ยยามใช่ไหมยามใช่ไหม
เป็นย่ามก็ ย่าม ก็ทำไม้ไว้ที่หลังได้ไหม เป็นย่ามผม
โอ้ ต้นไม้นะพี่
โอ้โห
เฮ้ย
มีคนมาตั้งแคมป์ตรงนี้นะทุกคนนะ
กับดักปะ ตรงนี้มันใช่กับดักปะ
ได้ไหมไอ้หนูเดินมา
นี่ก็เป็นเห็ดอีกชนิดหนึ่งนะพี่ๆไม่แน่ใจเหมือนกัน
เห็นแล้ววะ
เหมือนจะเป็น
มันจะเป็นเห็ดหัว
แต่
กับดักตรงนี้
เรื่องนะ
ใช่แต่มันเป็นเห็ดที่กินได้นะ ก็เรา เฮ้ยยามใครอ่ะ
ไม่รู้ดิ ใครมาวางไว้ไม่รู้
และอันนี้คืออะไรเนี่ยเขาทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้เลยมันก็ไม้เป็นกองอะไรเงี้ย
เออ
เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างนี่
ไปดูไป
ข้างล่างนี่เมื่อกี้ตอนเดินขึ้นมาเห็นว่ามีทางลงไปอยู่
ยามใครก็ไม่รู้นะพี่ อะไร
อะไรแดงๆเนี่ย
ไหน
อะไรแดงๆเข้าไปดูใช่ปะ
เฮ้ย อะไรวะ
อะไรแดงๆเห็นปะ
เห็นละแต่กล้องเนี่ยอาจจะยังไม่เห็น
แดงๆเนี่ย
กล้องมาส่องมันไม่ถึงพอมันอยู่ไกลแต่เราสามารถมองด้วยตาเปล่าเห็นไหม เดี๋ยวไปดูดิ
แต่เราเนี่ยเห็นแล้วนะพี่
นี่ไงทุกคนเห็นไหม
เฮ้ย
เดี๋ยวผมจะซูมให้ทุกคนดูนะ เห็นปะ เป็นภูเลยนะทุกคนไปเราเข้าไปดูกัน
พี่เห็นไหม เข้าไปดูดีกว่าปะ
ตอนนั้นเดี๋ยวเขาไปเคลียร์ดูป่ะ โอเคเดี๋ยวเขาไปเคลียร์ดูว่า
ให้จิตนะเข้าไปดูนี่มันคืออะไรนะ
เดี๋ยวไอ้นี่ โอ้โหไม้ขึ้นตา
กิจเนี่ยเดี๋ยวจะกิจเนี่ยเป็นคนเข้าไปดูนะพี่ เราก็จะตาม กินไปดูแล้วนะ คือตอนนี้พี่
มันคืออะไรเจ็ด
คนนี้ไม่รู้ว่าคนมันลิงออก
คนเหรอ
เหมือนไม่ได้อาบน้ำมาอะไรวัน
คนเหรอ
ใช่
คนใช่คน
ลองเอาน้ำให้เขากินดูไหม
อ่ะ
เพื่อจะดีขึ้น
เขาหิวน้ำอ่ะ คือเหม็นนะเหมือนไม่ได้อาบน้ำอะไรวัน
จะเหม็นมากเลยล่ะ
โอเคอ่ะ กินน้ำเปล่า
นี่อาจจะเป็นบททดสอบเราก็ได้นะทุกคน
น้ำ
ที่ท่านฤาษีได้บอกเอาไว้
เออเออ
ใส่กางเกงบอลด้วยนะ เหมือนจะเป็นชาวเมืองเหมือนกับเรานะ
ใช่ มาได้ไงเนี่ย
กิดลองถามดูว่าเขาจะมาจากไหน
เยอะเลย
เออลองพลานะ พลา
เขาว่าอะไร
เขาบอกมาจากข้างล่างนู่น
ก็แสดงมาจากหมู่บ้านเลยใช่ไหม
ใช่น่าจะใช่นะการแต่งตัวพวกนี้เป็นหมู่บ้านเลย
เออ ใช่
แต่ทรงผมแบบนี้นี่คนป่านะ แต่เขาน่าจะสติไม่ดีหรือเปล่าไม่งั้นเขาคงไม่ไว้ผมยาวขนาดนี้หรอก
อืม
อาจจะใช่นะ
คนสติดีอะไรจะมานอนแบบนี้
เกมเมอร์ ใช่ไหมเราอยู่นะ
เออ มาคือ
เขาบอกว่าอะไร
เขาบอกไม่รู้เขาบอก
อืม เรามีอะไรให้พวกผมช่วยไหมลองถามนี่เราจะได้ช่วยเขาหรือว่าอยากกลับหมู่บ้าน
เมื่อฉันทำไมอ่ะ
มองฉันน้องหน่อยเอ๊ะ
อ๋อ
ตอนนี้เสบียงเราก็หมดแล้วนะจะเอาอะไรให้เขากินก็มันก็เป็นไปไม่ได้นะเพราะว่า
แล้วก็มีแค่น้ำขวดเดียว
มีแค่น้ำขวดเดียวเลยตอนนี้
เขาบอกเขาเด็กคนนี้ได้ปะเขาบอก
เฮ้ยไม่ได้
บ้าเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เด็กเราให้ไม่ได้เราจะต้องไปคืนให้ที่เดิมของเขาอ่ะ
ต้องเอาไปคืนครอบครัวเขา
PCA ให้ไม่ได้เดี๋ยวเราให้น้ำแทนนะปะ
อืม
เอาน้ำไปแทนแล้วกันนะ
เมื่อ
มามามา
เขาบอกไม่เอาไม่เป็นไรเขาบอกอยากได้เด็ก
อืมอ๋อถ้างั้นก็ต้องตัวตัวก่อนอะผ่านศพพวกผมไปก่อนอะ
PCA
ไม่ได้อะผมบอกเลย
น้องมาหายใจสิเอ๊ะ
เขาบอกไม่เป็นไร
ดูดิทุกคน
อืม
แมลงเต็มตัวเขาเลยนะเขาเนี่ยดูเหมือนจะเหม็นมากเลย ทุกคนดูนะดูดีๆนะแมลงเต็มเกาะเต็มตัวเขาเลย
แล้วยามเมื่อกี้ใช่ของเขาป่ะ เอ้ยชั่วโมงคู่อุ่นน่ะไม่น่าเชื่อ
อืม
เขาบอกของเขา
เขาบอก
เออ
อืม
เก็บไว้เยอะตัวนั้น
อืม คืออะไรกิน
เขาบอกว่า เป็นของของเขาเองเอาไว้แคมป์ป่ะ
ในตัวนะพี่
เห็นป่ะ
ใช่
ทำอะไรไม้เยอะแยะขนาดนั้นนะ
เออ เราว่าไปส่งเขาดีกว่ามั้ง
เบอร์รี่เท้าเชีย
ลิซ่า
เขาบอกไม่ต้องยุ่งเดี๋ยวเข้าไปแล้ว
เรียถ่ายแล้ว
เดี๋ยวท่ามา
เรียถ่ายแล้ว
เขาบอกไม่ต้องเขาจะกลับแล้ว
ถ่ายแล้วอ่ะ
เมื่อสัตว์ที่เพลินนะเลิศเร็วนะ ก็มาลงมา
เออ
เดี๋ยวนั่งรอตรงนี้ก่อนก็ได้
โอเค กลับแล้วเหรอ ไวจัง กินน้ำปุ๊บเดินเลย
แล้วย้ามเขานี้เขาไม่เอากลับเหรอ
เขาสติไม่ดีปล่อยเขาไปเถอะ
เจอ
อืม
จิตปล่อยเขาไปเถอะ
น้ำมือนะเชีย
ไม่ต้องละกินไม่ต้องละเขาน่าจะไม่เอา
ปล่อยเขาไปเถอะเขาสติไม่ดีหรอก เขาคงไม่เป็นภัยต่อเราหรอก
เอา
เขาไปทำอะไรตรงหินวะ
ไปดูดิ
ไป
ไปแล้วครับ
ลองไปตามเขาไปลองตามเขาเฮ้ยเขาหายไปไหนวะ
ว่าเขาเดินเข้าไปทำอะไรตรงหินวะ
เออไปดูดิ
ปีใหม่ค่อนข้าง
น้ำก็เยอะมากเนี่ยพี่
เขาหายไปไหนวะ พี่เบ้
เออ
เท้าเลยเดียว
แป๊บเดียวนี้หายไปเลย
เมื่อกี้เขาอยู่ตรงนี้ด้วยเขาไปไหนวะ เฮ้ย
โคตรเร็ว
เอา หายไปได้ไงวะ
เมื่อกี้นี่ลุงเขาเนี่ยล้มอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอแล้วมันหายไปได้ไง
เออนี่รอยเท้า
เนี่ยรอยเท้าอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย
หายไปเลย
นี่ไง รอยเท้าอยู่อย่างเงี้ย เขาหายไปไหนวะ
หายเฉย
อะไรวะป่าอย่างงี้นี่แม่ง
ไป
อยู่ไม่ได้นะ
หรือว่ามันจะเป็นอะไรหรือเปล่าที่ท่านฤาษีบอกไหม
ไม่แน่ใจว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่านะ
เราว่าน่าจะเกี่ยวนะ
เมื่อลองไปเยอะลงมาไป